พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน นับเป็นเวลา 142 ปีแล้ว ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้สถาปนากรมไปรษณีย์ขึ้นเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2426 โดยทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์กรมพระยาภาณุพันธุวงศ์วรเดชเป็นอธิบดี ผู้สำเร็จราชการทั้งกรมไปรษณีย์และกรมโทรเลขเป็นพระองค์แรก นับเป็นจุดเริ่มต้นการสื่อสารสมัยใหม่ในประเทศไทย ตลอดระยะเวลา 142 ปีของการสื่อสารในประเทศไทย ได้เปลี่ยนแปลงไปตามประชาคมโลก ปัจจุบันเรากำลังเผชิญความท้าทายใหม่ ในรูปแบบของเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ซึ่งมีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันมากขึ้น กระทรวงพร้อมเดินหน้าส่งเสริมการใช้งาน AI การวางรากฐานกำกับดูแล AI อย่างมีธรรมาภิบาล ล่าสุดรัฐบาลไทยได้ร่วมเป็นเจ้าภาพการจัดงาน The Third UNESCO Global Forum on the Ethics of AI 2025 ร่วมกับ UNESCO ในระหว่างวันที่ 23 ถึง 27 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมา ซึ่งมีผู้นำนักวิชาการ และผู้เชี่ยวชาญด้าน AI จาก 194 ประเทศสมาชิกของ UNESCO เข้าร่วมกว่า 800 คน เป็นโอกาสที่เราได้แสดงบทบาทการร่วมเป็นผู้นำด้านจริยธรรม และธรรมาภิบาล AI และศักยภาพความพร้อมสู่การเป็นศูนย์กลางของการพัฒนา AI อย่างมีจริยธรรม ในระดับภูมิภาคพร้อมตั้งเป้าการลงทุนกว่า 5 แสนล้านบาท ในด้านโครงสร้างพื้นฐานและพัฒนาบุคลากร เช่นเดียวกับการใช้งาน AI ในภารกิจของกระทรวง ในระบบแพลตฟอร์มเว็บดี ซึ่งพัฒนาขึ้นโดยเจ้าหน้าที่ของกระทรวงเอง เพื่อใช้ในกระบวนการปิดกั้นเว็บไซต์ผิดกฎหมาย ด้านการทำงานของศูนย์ AOC 1441 หรือศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านอาชญากรรมออนไลน์ ได้นำเทคโนโลยี AI มาใช้วิเคราะห์รูปแบบการเกิดอาชญากรรม เตรียมความพร้อมในการรับมือภัยคุกคามออนไลน์ ทำให้ศูนย์ AOC 1441 ได้รับรางวัลชนะเลิศ WiCyS Prize 2025 จาก ITU เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2568 ณ กรุงเจนีวา สมาพันธรัฐสวิส ในโอกาสวันสื่อสารแห่งชาตินี้ กับผมขอให้ความมั่นใจว่า กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม พร้อมเดินหน้าส่งเสริมการใช้งาน AI และเทคโนโลยีดิจิทัลในชีวิตประจำวันของคนไทย เพื่อให้พลังแห่งการสื่อสารเชื่อมโยงสังคมไทยก้าวไปข้างหน้าสู่อนาคตดิจิทัลที่มั่นคงและยั่งยืนร่วมกัน